Make it clap.
Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในช่อง หนึ่งเก้าเก้าสอง FF กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่าปุ่มยิงซ้ายมีไว้ทำไมนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมฮะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับผม กดแล้วแล้วก็ไปชมกันเลย ปุ่มยิงซ้ายนะครับ ถ้าใครเปิดไม่เป็นก็ไปเปิดกดตรงการตั้งค่านะครับผม อ่าแต่ผมจะหนึ่งร้อยหมดนะครับ เพื่อความไวของหน้าจอนะครับ นี่ก็หนึ่งร้อยหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับบรรทัดที่สองครับผมยิงซ้ายให้เราไปกดที่แสดงตลอดนะครับผม แล้วมันจะขึ้นไอ้ตรงนี้นะครับ ตรงรูปหมัดตรงตรงนั่งเนี่ยครับ อ่านะครับ ผม ผมก็จะมาบอกนะครับว่ามันมีไว้ทำไมนะครับ แต่ผมขอปิดเสียงเกมก่อนนะครับ อ่า ผมก็จะมาบอกนะครับว่ามันมีไว้ทำไมครับปุ่มยิงซ้ายนะครับ อย่างแรกปุ่มยิงซ้ายครับ มีไว้แบบตั้งไอโวนะครับ ตั้งไอวอเฉียงนะครับ ผมตั้งไอวอเฉียงแบบ ไอ โอ เคเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ไปดูช่อง ไอ โอ เคได้เลยครับ ว่าเขาจะชอบตั้งเฉียงสิบห้าองศานะครับผมนะครับ ว่าอ่าแล้วก็มีคนบอกว่าพี่ครับปุ่มยิงซ้ายยิงได้ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมก็จะมาลองทิกกันเลยนะครับเดี๋ยวใส่ของแต่งก่อนนะ อ่าไปนี่ครับ เราจะใช้ปุ่มยิงซ้ายนะครับผมแล้วก็ แต่ว่าผมไม่ก็ไม่ค่อยนิยมใช้นะครับ ปุ่มยิงซ้ายอะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าผมจะใช้ตัวยิงนี่ตลอดนะครับผม ไอ้ปุ่มยิงซ้ายเนี่ยครับ ผมว่าเอาไว้ตั้งไอโอนะครับที่มีไว้ทำไมก็เหมือนที่ผมบอกครับ มีไว้ตั้งไอโอนะครับแล้วจะไม่ค่อยใช้แบบเอาไปยิงอะไรคนสักเท่าไหร่นะครับผมยิงก็จะงัดอะไรแบบนี้นะครับ งัดแบบนี้ครับแล้วแต่คนถนัดเลยนะ และถ้าเป็นแบบในคอมก็เหมือนกันนะครับผม ตั้งไอวอลเฉียงครับนั่งแล้วก็ตั้งนะครับ ตั้งแล้วก็เฉียงนะครับผม อ่าผมก็จะมาบอกที่แค่นี้กันแล้วเนาะว่าผมยิงซ้ายมีไว้ทำไมนะครับผม ก็บอกไปที่คร่าวๆกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อน คลิปหน้าผมขอสอนระยะจูบแบบ ขอแบบละเอียดเลยนะแบบใช้ซองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ
Every time I die a little inside, I'm like, bye, baby, baby, bye, bye. Gotta move on with my life. Well, at least I'm gonna try. Don't you hit me in the night, cause I'm probably home crying. Don't you know that I'm still trapped in my mind? I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright.
Trapped in my mind, I can't escape even if I try to. Little too late, too weak and too kind. My heart is on fire and I'm burning alive, so I guess I'm not fine. Still trapped in my mind. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I died. No.
Young King, you going crazy.
Oh no, no. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies.